หวานเย็นนมชมพูค่ะ วันนี้มาทำหวานเย็นนมชมพูทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งซอยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศร้อนจริงๆเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งขออนุญาตทำหวานเย็นนมชมพูทานนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มที่นำเม็ดแมงลักค่ะ มาแช่น้ำนะคะ ใครชอบมากสามารถใส่ได้นะคะ จากนั้นเรามาเตรียมเครื่องกันค่ะ หวานเย็นนมชมพูของเรานะคะ จะใส่เป็นผลไม้ค่ะ เลือกผลไม้ตามที่ชอบเลยนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้แตงโม มะม่วง แล้วก็เม็ดแมงลักค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมนมชมพูกันเลยนะคะ เครื่องปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เลือกผลไม้ตามฤดูกาลได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เจ๊กุ้งใส่น้ำแดงลงไปในขวดเลยค่ะ เติมน้ำแดงลงไปหนึ่งช้อนนะคะ ชอบหวานมากสามารถปรับเพิ่มได้เลยค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ จากนั้นตีสองส่วนให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำแดงกับนมนี่แหละค่ะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ วันนี้อากาศร้อนๆ ขออนุญาตทำหวานเย็นนมชมพูทานกันค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็เทลงใส่ถ้วยเลยค่ะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ เลือกเป็นผลไม้ที่ชอบได้เลยนะคะ ตามฤดูกาลยิ่งดีเลยค่ะ มะม่วงสุกหั่นนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ขอใส่เครื่องแน่นๆนิดนึงนะคะ ตามด้วยแตงโมหั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ใส่ได้เลยนะคะ ใส่แตงโมตามลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยเม็ดแมงลักนะคะ เจ๊กุ้งก็ใส่เม็ดแมงลักตามลงไปเลยค่ะ สามอย่างนี้แหละค่ะ ลองชิมแล้วนะคะ เข้ากันดีจริงๆเลยล่ะค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่เราใส่เครื่องลงไปแน่นๆแล้วนะคะ เจ๊กุ้งก็จะตามด้วยนมข้นเลยค่ะ ใครที่ชอบหวานมากสามารถปรับเพิ่มได้นะคะ บีบลงไปเลยล่ะค่ะ นมข้นนะคะ เพิ่มความหวานสดชื่นให้กับผลไม้ของเราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ลองทำทานกันดูนะคะ ได้ประโยชน์จากผลไม้ด้วยนะคะ เจ๊กุ้งชิมแล้วล่ะค่ะ หวานอร่อยชื่นใจจริงๆเลยล่ะค่ะ ลองทำทานลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจ๊กุ้งต้องขอตัวไปทานหวานเย็นนมชมพูก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ